โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็กินข้าวเสร็จแล้วครับพี่ ซึ่งน้องจอร์ดกับน้องชายผมเนี่ยหลับไปแล้วครับ สวัสดีครับ ผมวัดนะครับ วัดเดินป่าเดินเขานะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็พาพี่ๆทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็อยู่ในเขื่อนนะครับ ซึ่งเป็นเขื่อนห้วยข้องหมูนะครับ ก็อยู่ในแถวหมู่บ้านผมเนี่ยแหละครับ แต่ว่าจะอยู่คนละซีกกันนะครับ ซึ่งห่างจากหมู่บ้านผมก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลได้นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยภารกิจของผมมีน้องเสือนะครับนี่ แล้วก็น้องกาแฟตรงนู้นนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพาพี่ๆนะครับ ทุกท่านนะครับ มาจับหอยมาหาหอยกันในเขื่อนนี้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาแคมป์กันตรงนี้นี่ ซึ่งกระเป๋าเป้ผมอยู่ตรงนู้นนะครับ ผมมองไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีหอยอะไรบ้างนะครับ นี่หอยที่เราจะจับกันวันนี้นะครับ นี่ตัวนี้น่าจะยังไม่ตายนะครับ อันนี้เขาเรียกหอยอะไรครับ หอยแบนหรือเปล่าครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ พอดีผมลืมชื่อเข้าไปแล้วครับ นี่โอ้โหมีหลายตัวมากๆเลยครับ นี่โหตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ ก็วันนี้เนี่ยผมก็มากับมีน้องชายกับหลานชายอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาก็กำลังเดินทางมานะครับ แต่ว่ายังมาไม่ถึง ก็เดี๋ยวท่านมาถึงเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะต้องมากางเต็นท์นะจุดๆนี้นะครับนี่คืนนี้เราจะแคมป์กันตรงนี้ แล้วก็ทำเมนูพิเศษให้พี่ๆทุกท่านได้เห็นนะครับผม โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยน้องชายผมกับหลานก็มาถึงแล้วครับ นี่ นี่คนนี้น้องปี้ครับ แล้วก็มีน้องจอร์จครับนี่คนนี้เป็นหลาน ส่วนคนนี้น้องชายผมนะครับนี่ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์กันตรงนี้นะครับนี่ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเตรียมสัมภาระพวก เครื่องเทศอะไรต่างๆมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราก็จะทำ เมนูหอยนะครับ แล้วก็ย่างหอยกินนะครับ นี่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราจะมากางเต็นท์ ตรงนี้นะครับนี่
นี่นี่ปูแบบไม่เหมือนกันนะ
อ๋อ
ไม่เหมือนไปอยู่ในป่านะอันนี้แบบจะปูข้างล่างใช่ป่ะ
ใช่นี่พี่ปู
ปูข้างบน
เดี๋ยว อ๋อเอากลางแนวใหญ่ เอาจอยก็จับฝั่งนู้นเลย ระวังเลยแนวนี้หรือว่าแนวตรงดีนะ เอาแนวตรงดีกว่าเนาะ เดี๋ยวพี่ดึงไว้ฝั่งนี้ก่อน เกิดว่าพี่ตรง เอา
บินจัดเลย
ตรงนี้ที่มันเรียบกว่ามั้ย
เอาเอาเลย มันจะต่อดิ อืม
ต่อให้หน่อย ไม่ได้จะต่อให้
เธอต่อเป็นเป็นเนี่ย
กลางก่อน เป็นเป็นไม่ต่อขลัง
ต่อมาสิบเก้าแบบ
เนี่ย โอ้โหอย่าไปดึงอย่างนั้น
ต่อที่ยังไง
ต่อที่ สามอย่าง
บินแล้ว
ใส่สองชั้นเหรอ
ทันเลย
แรกเลย เสือเราไปสิ เราไปสิทำบังทำไมเนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งข้าง มีเปลี่ยน โอ้โหน้องเสือมานี่ มานี่มา ทำอะไรตรงนั้นฮะ โอเคครับตอนนี้เนี่ยผมกับน้องชายผมนะครับนี่น้องอาร์ม แล้วก็กับน้องจอร์ดเราก็กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปหาฟืนกันก่อนนะครับเพราะว่าเราต้องเตรียมเอาไว้ตั้งแต่ช่วงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวดึกๆแล้วเราจะ หายากครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาฟืนเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปงมหอยกันนะครับพี่ๆ
เต็มเลย
อ๋อ
นี่เต็มเลย
ถ้าพี่พูดพี่ แรกก่อนเลยเขาจะหัวเราะไง เอออะไรนี่แบบเพื่อนมาดูอย่างเงี้ย
น้ำติดเต็มมาก เหยียบมัน
ตัง นี่ไงเต็มเลย
ไปขอหอยเหรอ
ไหนพี่ดูหอยดิ นี่ผมจำชื่อได้แล้วครับอันนี้หอยกาบหอยกาบ คล้ายๆหอยแมลงภู่เลยครับแต่ว่า แต่ว่าสีคนละสีครับอันนี้สีของเขาออกจากน้ำตาล หอยแมลงภู่นี่สีเขียวๆวันนี้แหละครับเราจะมาทำย่างแล้วก็ทำแกงกันครับพี่ๆครับ มีไหม มันอยู่มันอยู่โอ้ยนี่ไงอ๋ออยู่ใต้ดินเหรอ นี่ไง เออเนาะ
เต็มเลยเนี่ย จั่วจั่วเอาอันแบนๆมาใช่
เออเอาเป็นเป็นทั้งหมดเลยพี่ไปทำแกงให้กิน
อันเล็ก
นี่พี่ๆครับหอยเยอะมากครับ ซึ่งหอยกาบเนี่ยเขาจะฝังตัวอยู่ในใต้โคลนนะครับ เยอะมาก นี่โอ้ยวันนี้บอกเลยว่า เมนูเด็ดแน่ๆนะครับพี่ๆ
โอ้สวยมาก โอ้ ต้องต้มก่อนนะ
ใช่
ต้องต้มก่อนแล้วก็ค่อย
นี่จะได้เป็นหอยตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็กไม่เอานะเอาแบบ
เฮ้ยหอยนี่กระดองมันใหญ่เองนะ แต่ว่าจริงตำอื้อปลอมตัวว่ะ แต่ตำอื้อปลอมตัว ทำแรงตำอื้อทำแรง
ได้เยอะยังเป้
แบบอืม
ได้หลายตัวยัง นี่ผมได้หลายตัวแล้วครับ ถ้ามารวมๆกันก็น่าจะได้ ยี่สิบสามสิบตัวแล้วนะครับ โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยเราก็ได้หอยกาบมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับพี่ๆนี่ ได้มา สามกระป๋องแล้วก็นิดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาก่อไฟตรงนู้นนะครับพี่ๆ ซึ่งเมื่อกี้ผมก็ ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เอาชุดมาสองชุดครับผม นู่นเด็กๆยังไม่ขึ้นมากันเลยครับ เดี๋ยวมาก่อไฟเสร็จเดี๋ยวผมจะมาทำเมนูหอยนะครับพี่ๆ พี่ๆครับตอนนี้เนี่ยผมก็กำลังจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยก่อนที่เราจะไปทำเมนูหอยผมก็ นำข้าวไปหุงแล้วครับหนึ่งหม้อตอนนี้ก็กำลังจะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเสร็จเดี๋ยวเราค่อย ทำ อาหารกินกันนะครับ โคกพลาสติกครับพี่ๆนี่ที่ตำธรรมชาติ ซึ่งไปตัดไม้ไผ่มาหนึ่งท่อนเมื่อกี้ มันก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าก็ถ้าไม่มีโค้กก็ใช้แบบนี้แทนได้เหมือนกันครับ นี่ ครับพี่ๆครับตอนนี้ก็มาถึงเมนูที่สองแล้วครับซึ่งผมก็จะ ผัดหอยนะครับ ซึ่งผมก็จะผัดกับพริกแกงนะครับ เดี๋ยวพี่ๆรอติดตามดูได้เลยครับว่า หน้าตามันจะออกมาประมาณไหนนะครับ นี่อันนี้สูตรของผมนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับสูตรง่ายๆ โอ้ย ที่สองแล้วครับใส่หอย เอ๊ใส่หอยลงไปแล้วพี่ๆอ่าใส่หมดนี่เลย ว้าว เริ่มมีกลิ่นหอมละ ฝาหอยเริ่มเปิดแล้วครับพี่ๆ นี่ ว้าว เรียบร้อยแล้วครับพี่ๆเสร็จแล้วหนึ่งเมนู อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย เสือนี่นี่ของเสืออยู่นี่ เสือ นี่นะครับพี่ๆครับก่อนที่เราจะกินเช่นเคยครับเดี๋ยวเราจะต้องนำข้าว ให้เด็กๆก่อนนะครับซึ่งวันนี้ผมไม่ได้เอาอาหารเม็ดมาก็เลยให้ข้าว คลุกปลากระป๋องนะครับ ให้น้องเสือกิน โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะกินข้าวแล้วครับ อันนี้คือหอยต้มนะครับ นี่อันนี้หอยแกง ซึ่งผมก็นำไปผัดพริกแกงนะครับ นี่ เดี๋ยวจะให้น้องจอร์จนะครับนี่ชิมหอยต้มก่อนเลย แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับตรงนี้ นี่ชิมชิมชิม ชิมซิมันยังไง นี่
อร่อยจริง
อร่อยไหม
โคตรอร่อยอ่ะ
โอ้โห ให้ให้น้องปี้ชิมมั่งน้องปี้อ่ะน้องปี้ ปี้ชิมอ่ะ เอาสับอันนี้มาอ่ะชิม เป็นไง
เยี่ยมมาก
แม่ก่อ อร่อยนะ โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราขออนุญาตกินข้าวกันก่อนนะครับ
อันนี้คือข้าวที่หุงใช่ไหมนะ ไม่กินเหรอ
โอเคครับพี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็กินข้าวเสร็จแล้วครับพี่ ซึ่งน้องจอร์ด กับน้องชายผมเนี่ยหลับไปแล้วครับ แล้วก็มีน้องเสือนี่ น้องหลับไปแล้วครับนอนห่มผ้าสบายใจเฉ่มเลยนะครับ น้องกาแฟก็หลับไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สี่ทุ่มจะครึ่งแล้วครับซึ่งก็ตอนนี้ผมก็เริ่มง่วงแล้วครับแต่ว่าเด็กๆหลับไปก่อนผมละ ซึ่งด้านนอกเนี่ยจะมีลมพัดตลอดเวลาเลยนะครับนอนใกล้เขื่อนแบบนี้ แล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะเย็นด้วยนะครับถ้ามีลม ก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศเช้าๆให้พี่ๆได้เห็นนะครับ ก็คืนนี้ต้องขอตัว นอนพักผ่อนก่อนครับแล้วไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเช้าของอีกวันหนึ่งแล้วครับ ซึ่งเมื่อคืนนอนเนี่ยบรรยากาศที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะเย็นอยู่นะครับ แต่ว่าก็ไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ ซึ่งเราก็นอนด้วยกันทั้งหมด สามคนนะครับ แล้วก็อีกสองตัวนี่ข้างในนี้ ก็นอนหลับสบายเลยครับพี่ๆ ซึ่งเช้านี้เนี่ยเราทั้งสามก็จะเดินทางกลับแล้วครับ มีน้องจอร์ด แล้วก็น้องชายผมนะครับนี่ น้องปี้ครับน้องปี้ เช้านี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมในช่องวัดเดินป่าเดินเขาด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะใช้ชีวิตในป่านะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ก็ มาผ่อนคลายหนึ่งวันนะครับ พาเด็กๆมาเที่ยว มากางเต็นท์นะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
พอแล้วมั้ง